ทำไร ทำไรอ่ะ เป็นอะไร น่ะ เลียแข้งเลียขา เป็นอะไร พาเพลิน พาเพลินฟังแม่ พาเพลินเป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร เลียแข้งเลียขา จะนอนก็นอนไปสิคะ เออ จะเล่นลูกบอลเล่นอะไรก็ไปเล่น ไป มาทำท่าทางเหมือนแบบหุนหวยอีกแล้ว อืม อีหยังเนี่ย เป็นอีหยังพาเพลิน พาเพลินเป็นอีหยังลูก ฮะ ตัวเป็นหยัง ฝนที่บ้านตกค่ะ นี่ จ่อยนอนสบายเลยค่ะ นอนอ้าซ่าเลยค่ะ ไม่ สบายใช่ไหมท่านี้ ฮะ สบายใช่ไหม ตอนนี้คือบ่ายสามโมงยี่สิบสองนาทีค่ะ ฮะ มันสบายเหรอ นอนสบายเลย ดูดิ โอ้โห ขนปิวสวย โอ้ย อิจฉาหมาจังเลย อยากลงไปนอนด้วยจังเลย แต่งานยังไม่เสร็จเลย ทำยังไงดี หมาช่วยทำงานได้ไหม หมาช่วยป่วนอย่างเดียวเลย หมาช่วยป่วนอย่างเดียวเลย เอาหูหมาพับแล้วลูก พาเพลิน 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 มันรำคาญแม่มัน <laughs> ไป ไปยัง ไป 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 ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฝนหยุดแล้วค่ะ ต้องรีบเอาน้องลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยว อุ๊ย แม่ขอโทษแม่จะหัวทิ่ม เดี๋ยวจะฝนตก เดี๋ยวจะฝนตกมาอีกรอบนึง เดี๋ยว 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 ค่อยๆลง แม่ไปส่งตรงประตูนะ แม่ไม่ออกไปนะ ให้ป๊าดูต่อนะ รอก่อน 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 เอาไปเลย ไปเลย แล้วเอาตุ๊กตาขาวๆลงมาอีกละ นั่งลงอยู่ตรงนั้น อย่าเพิ่งมา นั่งลง ไม่เอา แม่ให้นั่งลง ไม่ ไม่ พาเพลิน พาเพลินนั่งลง นั่งอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องตามมานะ นั่งนะ นั่งอยู่ตรงนั้น รอก่อน รอ โอ้โห แน่ ไม่ ไป อยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงนั้นนะ ยังยังไม่ถอนหายใจนะ เออ สวัสดีค่ะ อืม <laughs> ใครสั่งให้ไป ขนมอยู่นี่ นี่ อยู่นี่ จะไปทำไมตรงนั้น รู้ดีไปหมดอ่ะ เดี๋ยวจะอด เดี๋ยวจะอด ช้าๆนะ อ่ะ ไปซะ พอได้แล้วนะ เข้าใจป่ะ หมดแล้วนะ ไปนะ แยกย้ายไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะ ไป